ลแห่งงานที่เราได้ปฏิบัติตะเกียกตะกายมาแทบเป็นแทบตายมา ผลได้ปรากฏขึ้นดังพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ จนกระทั่งวันที่สถานที่หรือวันเดือนปีบอกไว้หมดเวลา <coughs> เราบอกไม่หมดในผลของงานที่ทำมา สำเร็จตามความมุ่งหมาย <coughs> ทั้งที่ได้บอกไว้แล้วว่า อะไร สถานที่ก็บอกวันเวลาก็บอก เนี่ยเราบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงวันนั้นเวลานั้นสถานที่นั่นเป็นเวลาสถานที่ที่ตัดสินกัน ระหว่างกิเลสกับหัวใจที่มันควบคุมบีบบี้สีไฟจิตใจมาตั้งกับตั้งกันไม่มีต้น ว่ามาจากที่ไหนปลายก็มาสิ้นสุดในวันนั้น ถ้าว่าฆ่ากันไม่ได้ตรงนี้ปลายของกิเลสที่พาให้เกิดให้ตายนี้ก็จะมีสิ้นสุดยุติ จะไปอีกกี่กับกี่กันก็ไม่ทราบนี่เพราะอำนาจแห่งความเพียรการบำเพ็ญธรรมตามเยี่ยงอย่าง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ผลก็ปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเรื่อยมา นี่ก็ได้ปรากฏแก่เรา ผลที่ปรากฏนี้เป็นที่พึงใจกับเหตุที่เราบำเพ็ญมา เรียกว่าแทบสลบสลายตลอดมาเป็นเวลา9 ปี นี่คือความเพียรของเราเอาจริงเอาจังหนักแน่นมั่นคงมาก บางเรียกว่าเฉียดสลบสลบเรื่อยมา เพราะความทุกข์มากลำบากมาก แต่ความไม่ถอยนั่นแหละที่ว่ามันเฉียดความสลบ ก็ได้ผล เป็นที่พึงพอใจขึ้นมา ในวันที่15 พฤษภาคม 2493 เวลา 5 ทุ่มพอดี บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร วันนั้นเรียกว่าฟ้าดินถล่ม เวลากิเลสขาดสะบั้นลงจากใจใจดีดขึ้นจากความ ทุกข์ทั้งหลายพ้นจากความพ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง ประหนึ่งว่าดินฟ้าถล่มไปเลยเพราะความรุนแรงของกิเลสกับ ใจที่ขาดสะบั้นจากกันไป ประจักษ์ในหัวใจเจ้าของ เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมสามแดนโลกธาตุนี้ อนุโมทนาสาธุการลั่นโลกธาตุไปหมดในคืนวันนั้น นั่นใครว่าเทวบุตรเทวดาไม่มี มันหูตุหูหนวกตาบอด เอามาโม้มาคุยลบ ล้างศาสนาคือความจริงของพระพุทธเจ้าและลบล้างเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมว่าไม่มี วันนั้นได้ประกาศแจ้งขึ้นมาตาก็สว่างจ้าเทวบุตรเทวดาหน้าไหนเห็นหมด เสียงเทวดาสาธุการกระเทือนโลกธาตุก็ได้ประจักษ์ในวันนั้น นี่แหละเทวดามีหรือไม่มีจังๆอย่างนี้จะว่าไงใครจะมาโกหก แต่ก่อนเกิดมาแต่โคตรพ่อโคตรแม่ของตาบัวก็ไม่เคยเห็นนะ วันนั้นได้เห็นซะแล้วหลวงตาบัวในท่ามกลางของโคตรพ่อโคตรแม่ที่ไม่เคยรู้เคยเห็นหูหนวกตาบอด แต่วันนั้นใจของเราได้สว่างจ้าครอบโลกธาตุขึ้นมาโดยไม่คาดไม่ฝันจนกระทั่งตัวไหวเลย ระหว่างกิเลส กับจิตกับธรรมที่ขาดสะบั้นจากกันไม่มีเงื่อนต่อนั่นตอนนั้นน่ะ ร่างกายนี้สะเทือนไปหมดเลย เป็นยังไงดินฟ้าอากาศประหนึ่งว่าถล่มเลยจ้ะ เหมือนว่าแผ่นดินไหวเลยมันรุนแรงขนาดนั้น แล้วเทวดา อินพรหมทั้งหลายสาธุการในลั่นโลกธาตุอนุโมทนาสาธุการกับความพ้นทุกข์ของเรา เราจึงได้กล้ามาประกาศพี่น้องทั้งหลายทราบเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็นในธรรมอันเดียวกัน พูดได้อย่างเดียวกัน เพราะเห็นอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันจึงพูดได้อย่างเดียวกันไม่สะทกสะท้านกับแดนสมมุติซึ่งเป็นเพียงถังขยะเท่านั้น ถังขยะมันเลิศเลออะไรมีแต่วันเห่าวอกวอกหาว่าโอ้ว่าอวดว่าพูดไม่มีความจริง กิเลสตัวปลอมๆมันไม่ได้ว่ามันนะนั่นแหละความจริงออกมาประกาศตีหัวกิเลสมันก็เห่าวอกวอกอยู่ใต้ถุน ก้นถังขยะเท่านั้นเองมันไม่เห็นวิเศษวิโสอะไรธรรมชาตินี่จ้าเลย ครอบโลกธาตุนั่นเป็นยังไงธรรมพระพุทธเจ้า <coughs> จึงขอให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้สนใจในภาคปฏิบัติ แนวทางที่จะไปสู่สวรรค์นิพพานคือทางดำเนิน จากสวากขาตธรรมจัดไว้ชอบทุกอย่างแล้วขอให้ดำเนินตามนั้น ใครมีการดำเนินอยู่ผู้นั้นจะมีการถึงการได้ ไม่สงสัยแต่ถ้าไม่ปฏิบัติแล้วก็เหมือนกับแปลนบ้านเราละทำแปลนไว้เต็มห้องเต็มหับไม่ นำแปลนออกมา กลางเพื่อปลูกบ้านปลูกเรือน ตามขนาดของมัน มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรก็คงเป็นแปลนเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ก็ปริยัติที่เราเรียนมาเต็มตู้เต็มหีบคัมภีร์ใบลาน พระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์มันก็เป็นแปลนอัดแปลนธรรมแปลนมรรคผลนิพพานอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้เป็น อัดเป็นธรรมเป็นมรรคผลนิพพานขึ้นที่หัวใจของผู้เรียนนั้นได้เลยถ้าไม่ปฏิบัติแต่ถ้าปฏิบัติแล้วเหมือนกับเราเอาแปลนออกมากลางแล้วก็ปลูกบ้านปลูกเรือนตามแปลนบ้านสำเร็จประโยชน์ เป็นขั้นเป็นตอนไปจนสำเร็จประโยชน์เป็นบ้านเป็นเรือนโดยขึ้นมาโดยสมบูรณ์ นี่ธรรมของพระพุทธเจ้าที่แสดงบอกใน 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น แสดงบอกเรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตผีประเภทต่างๆบอกไว้ในนั้นหมด เราเรียนไม่ได้ปฏิบัติก็จำได้เฉยๆไม่ได้เห็นบาปเห็นบุญเห็นนรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานตลอดเปรตผีต่างๆก็ไม่เห็น ถ้ามีแต่ความจำแล้วไม่เห็นถ้ามีภาพความจริงแล้วปิดไม่อยู่ เพราะปฏิบัติเพื่อรู้เพื่อเห็นเช่นเราปลูกบ้านเพื่อจะให้เป็นบ้านก็ต้องเป็นขึ้นมา นี่เราปฏิบัติเพื่อให้เป็นมรรคเป็นผลเป็นสวรรค์นิพพานขึ้นในใจก็ต้องเป็นขึ้นมาเช่นเดียวกับแปลนบ้านนั่นแหละนี่เรียกว่าแปลนธรรม แปลนมรรคผลนิพพานพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ เรื่องกิเลสก็มีอยู่โดยสมบูรณ์มาดั้งเดิมธรรมก็มีสมบูรณ์โดยดั้งเดิมใครหยิบทางไหนทางธรรมก็เป็นธรรมขึ้นมา หยิบ ทางกิเลสทางบาปทางกรรมมันก็เป็นบาปเป็นกรรมขึ้นมาแล้วเผาเจ้าของนั่นแหละ ถ้าเป็นฝ่ายดีก็เป็นเครื่องเชิดชูเจ้าของขึ้นไปโดยลำดับธรรมพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่ามัชฌิมา อยู่ในท่ามกลางแห่งความจริงตลอดมาไม่มีต้นมีปลายจึงเรียกมัชฌิมาอยู่ในท่ามกลางแห่งมรรคผลนิพพาน ผู้ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้องตามสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วไม่พ้นที่จะได้ประสบพบเห็นมรรคผลนิพพานที่ทรงแสดงไว้แล้วโดยถูกต้อง วันนี้พูดเพียงเท่านี้นะ นี่เราได้พูดถึงเรื่องผลประโยชน์ที่เราได้เป็นที่พอใจตั้งแต่วันนั้นมาแล้ว ความทุกข์ภายในใจแม้ไม่ถี่ไม่สายไม่เคยผ่านหัวใจเราเลย เพราะกิเลสตัว ให้เกิดทุกข์มันสิ้นซากลงไปเผาศพมันเรียบร้อยแล้วตามวันเวลาที่กล่าวนั้น จากนั้นมาก็ไม่มีผลอะไรแสดงเพราะตัวเหตุได้แก่กิเลสสิ้นซากไปแล้วผลคือความทุกข์ก็ไม่มี เราจึงครองบรมสุขมาตั้งแต่บัดนั้นจิตใจสว่างกระจ่างแจ้งตลอดเวลา แล้วยังจะตลอดไปด้วยไม่เพียงเท่านั้นนี่แหละผลแห่งการปฏิบัติที่เอาจริงเอาจังตามธรรมของพระพุทธเจ้าจะไม่เป็นอื่นต้องเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาโดยดี ไอ้คนที่ว่ามรรคผลนิพพานสิ้นเขตสิ้นสมัยแล้วนั่นคือคนไม่ได้สนใจปฏิบัติ แต่ไปจะเป็นตั้งตัวเป็นผู้มีอำนาจวาสนาไปให้คะแนนไปตัดคะแนนมรรคผลนิพพานทั้งที่กิเลสเต็มหัวใจมันอยู่ มันก็เห่าวอกวอกไปอย่างนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายฟังเสียงพระพุทธเจ้านะ ถ้าฟังเสียงพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามท่านแล้วจะเป็นคนดี ถ้าไม่ฟังเสียงพระพุทธเจ้าแล้วความเดือดร้อนวุ่นวายแล้ว ตลอดถึง ไฟนรกอเวจีมันก็จะเผาเราที่ไม่เชื่อธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละเอาละนะที่นี่ต่อนี้ไปจะให้ศีลให้พรเทศนี้ก็พอสมควรพี่น้องหลายคงทราบได้แล้วนะ ที่พี่น้องทั้งหลายมาอนุโมทนาสาธุการ เรื่องความ สิ้นสุดวิมุตติหลุดพ้นของเราเรายอมรับว่าเราหลุดพ้นจริงๆไม่เป็นอื่น มาเป็นเวลา50 ปีนี่แล้ว มันก็ 2493 คิดมาสิ นั่นละ เป็นวันตัดสินกันระหว่างภพชาติกองทุกข์ทั้งหลายขาดสะบั้นลงในคืนวันนั้นล่ะเป็นเวลา5 ทุ่มพอดี จากนั้นมาไม่มีอะไรมามีวี่มีแววขึ้นชื่อว่าสมมุติไม่มีในหัวใจสว่างจ้าอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ จึงได้แนะนำสั่งสอนประชาชน ทั้งหลายเต็มกำลังความสามารถเรื่อยมาเฉพาะอย่างยิ่งนำพี่น้องทั้งหลายเพื่อยกชาติบ้านเมืองของเราเราก็นำมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ นำด้วยความเมตตาสงสาร ล้วนๆเราไม่เคยแบ่งสรรปันส่วนสมบัติเงินทองพี่น้องทั้งหลายที่พี่น้องทั้งหลายบริจาคมาเป็นส่วนของตัวแม้ไม่ถิ่นไม่สายเราไม่มีเราบริสุทธิ์เต็มเหนี่ยว แล้วก็สอนเรื่อยมาแล้วก็ยังจะพาพี่น้องทั้งหลายดำเนินไปหากว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรมาขัดขวาง ก็จะพาดำเนินไปตามกำลังของเราจนกว่าจะสิ้นสุดยุติลงด้วยวัยชรา วันนี้พูดเพียงเท่านี้ต่อไปนี้จะให้ศีลให้พรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานเต อายุวันโนสุขังภะลังภวะตุสัพพมังคลัง อาราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต ละ แล้วมันก็ไม่ได้ไป ทัวร์เพราะผมไม่มีเวลาว่างอย่างนี้แหละหมุนติ้วติ้วอยู่เนี่ยวันนี้พอฉันเสร็จแล้วก็รีบไปธุระเนี่ยก็รีบกลับมานะไม่ค่อยมีเวลาว่างนะวันหนึ่งวันนี้ มีพระเท่าไรเดี๋ยวนี้ตัว
ทั้งหมด33
33ทั้งพระทั้งเณรด้วย
พระ30เน้น3 3
30เณร3เป็น33แล้วอาหารการฉันเป็นยังไงเพียงพอกันไหม
ก็เพียงพอกันนะเพียงพอ แล้วก็กันนาคที่บวชอยู่วัน2-3นาค เตรียมนาคที่บวช
จะบวชอยู่ในวัดนั่นเหรอ
ครับผม
ผมจะเพิ่มได้ทันที เพิ่มขึ้นได้ทันทีเลย ผมสงเคราะห์ เห็นดีด้วย ในพระผู้ปฏิบัติ หวังขอศีลขอธรรมด้วยมรรคผลนิพพานด้วยและ ได้มาก็จะไปแจกจ่ายญาติโยม พวกนี้มันอดอยากมรรคผลนิพพาน ถ้าเรื่องความโลภความโกรธ ความแว่แว่ใส่พ่อบ้านมันนี่ไม่มีใครเกินผู้หญิงแหละ ผู้หญิงน่ะมันแวดแวดแวด ถ้าเป็นอย่างเราเป็นพ่อบ้านฟาดปากเลยเจ้า แต่นี่ดีเราไม่ได้มีเมีย เรามาบวชซะก่อนจึงไม่ได้ฟาดปากผู้หญิงว่ะ เพราะผู้หญิงเนี่ยมัน ไม่ชอบพูดบ้งเบ้งบ้งเบ้งมันอยากให้พูดนิ่มนวลกับมัน เป็นอย่างนั้นนะผู้หญิงนะ ชอบให้พูดนิ่มนวลกับมันที่นี่เวลาไปพูดนิ่มนวลมันก็เอาอีกแบบหนึ่งนะมันไม่ยอมรับ พูดบ้งเบ้งเบ้งก็มีจะไม่ชอบใจหาว่าดุว่าด่านี่จะพูดอย่างนิ่มนวลนะว่าเอาพูดมาสิวัว นี่จะไป เอาเมียมาอีกสัก3 คนมานี่ได้ไหมโอ้ยไม่ได้ขึ้นเลยมันเป็นบ้า นั่นเป็นงั้นนะ เวลาไปพูดนิ่มนวล นี่จะไปหาผู้หญิง มาเป็นเมียช่วยกันช่วยภาระกันอีกสัก3 คนได้ไหมวะโอ้ยไม่ได้วัวนั่นไม่งั้นนะพูดอะไรมันก็ไม่ยอมรับนี่นะ ดุมันก็ว่าบางก็ว่าดุซะพูดดีๆอย่างนี้มันก็ไปอีกแบบหนึ่งนะมันไม่ยอมรับนะผู้หญิงฟากแม่น้ำโขงต่างหากนะเราไม่ได้ว่าผู้หญิงแถวนี้นี่นะ แต่พวกนี้มันแอบฟังก็ได้นี่ว่า ละที่นี่เลิกกันละหมดแล้ว เอากราบพร้อมกันซะ นับจะอะไรนับจะ กลับไปตั้งใจปฏิบัติ ศีลธรรมตามหน้าที่ของพระนะอย่าไปทะเลถลายออกงานบ้านงานสงสารงานกิเลสตัณหาเข้ามาทับ หัวอกทับคอนะ ตั้งใจปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนานี่คืองานของพระเพื่อมรรคผลนิพพานโดยแท้เอาละตอนนั้นไป คนนี้มาอยู่เรื่อยๆมันมาอยู่เรื่อยๆ เห็นไหม